ฉันแล้วคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวันที่โยนทิ้งไปได้แค่ อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ไอ้นุก ไอ้นุก ไอ้นุก
โอมมาหยังโอม
เอ้า
วางได้นี่
ไอ้นุกเป็นหยัง
เราให้เราเสียใจพี่ปายกลับบ้านแล้วเนี่ย
กลับจังไหน
วางได้
เรามาแล้วบ่